สวัสดีครับพบกับข่าวสปก.จากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับพก.ได้ร่วมทดสอบอุปกรณ์โปรแกรม AIC อำนวยความสะดวกในการสื่อสารและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำหรับคนพิการ โดยเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาครับอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมทดสอบโปรแกรม AIC หรือว่า Assistive and IoT Communication นะครับโปรแกรมอำนวยความสะดวกในการสื่อสารและก็ได้เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตในทุกสิ่งสำหรับผู้ป่วยร่วมกับนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะครับหัวหน้าพรรคภาคีเครือข่ายไทยและนายทัชกร เดชชัยอนันต์กรรมการผู้จัดการสยามกรุ๊ป อินเตอร์เทรดจำกัดนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AIC โดยคนพิการหรือว่าผู้ป่วยนั้นก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าโดย การ ใช้การเคลื่อนไหวของดวงตาหรือว่าการส่ายศีรษะผ่านโปรแกรม AIC ที่เชื่อมโยงกับระบบอินเทอร์เน็ตผ่านกล้องติดตามดวงตานะครับเพื่อเป็นการ บังคับและประมวลผลคำสั่งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ทั้งนี้เนี่ยโปรแกรมดังกล่าวเหมาะกับผู้ป่วยอัมพาตหรือว่าสโตรกนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า ALS ผู้สูงอายุคนพิการแขนขาเป็นต้นครับซึ่งสามารถช่วยให้คนพิการรู้สึกมีคุณค่าแล้วก็มีความภาคภูมิใจครับสามารถสั่งการหรือว่าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองพร้อมกันนี้เนี่ยได้มีการอบรมการใช้งานให้แก่เจ้าหน้าที่ในสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายนะครับรวมถึงสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิจังหวัดนนทบุรีและรับมอบอุปกรณ์ดังกล่าวจำนวน 2 ชุดในวันพุธที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับเพื่อขับเคลื่อนผลงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไปสู่การขยายผลต่อกลุ่มเป้าหมายและผลักดันให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับจากสปก.กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับขอบคุณครับ
น่าตลกมาก ฉันรู้สึกดี
อันนี้จริงป่ะ จริงไหม